อันนี้คือน้ำผึ้งนะจ๊ะ น้ำผึ้ง เยิ้ม หวานมาก ดูสิทุกคนน้ำผึ้งเยิ้มๆ สุดยอด น้ำผึ้งแท้นะ น้ำผึ้งแท้100%เลย อันนี้คือกิ่งไม้ไปซื้อมาแบบ ที่นครพนม สุดยอดเลย อันนี้มีแต่น้ำผึ้งนะจ๊ะ ใหญ่มาก เดี๋ยวจะมาแยกน้ำผึ้งออกนะจ๊ะน้ำผึ้ง100%ถูกมาก หวาน น้ำผึ้งนะจ๊ะโอ้ my god อันนี้คือมีแต่น้ำผึ้งนะ หวานมาก ดูสิทุกคน ว้าวว้าวว้าวน้ำผึ้งเยิ้มๆ จะแยกน้ำผึ้งออกยังไงเนี่ย ดูสิว้าว แยกหัวน้ำผึ้งออกจากกิ่งไม้ โอ้ได้เยอะอยู่นะ ว้าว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  จะเก็บน้ำผึ้งใส่ขวด แต่ประเด็นคือเราจะแยกตัวที่เป็นน้ำผึ้งออกยังไงเนี่ย อันนี้คือน้ำผึ้ง ผึ้งสดเลยรังผึ้งสด ดูดิ น้ำผึ้งแบบสดมาก สุดยอด หอม น้ำผึ้งสดๆ เอาออกจากรังผึ้งจ้า ว้าว สุดยอดเลย อุ้ยหน้ามันหมดเลย ต่อไปเราก็จะมาแยกน้ำผึ้งสด เอาแต่น้ำใส่ในขวดโหลนี้ไว้กินเอง เป็นการที่แบบว่าทำเองนะ เยอะมากเลยว้าว โอเคเราพิสูจน์กันแล้วนะว่ารังผึ้งรังหนึ่งประมาณ180 บาทเนี่ยมันได้เยอะไหมก็เยอะนะเพราะว่ามันจะมีตัวที่เป็น น้ำผึ้งแล้วก็รังผึ้งที่มันแบบออกมันๆด้วยอ่ะพอเราเอาตัวที่เป็นน้ำผึ้งอ่ะเอามาแยกเฉพาะน้ำอ่ะ มันก็จะได้ขวดนี้เลยอ่ะ จริงๆขวดเนี้ยคือเต็มนะ เพราะว่ามันเหลือน้ำผึ้งเยอะอยู่ 320 ลูกบาศก์เซนติเมตร ได้เต็มเพราะว่านี่ก็เหลือน้ำผึ้งเยอะมาก คั้นไม่หมดเพราะว่าเราทำกินเองไง แล้วก็อันนี้ก็จะแช่ในตู้เย็นไว้กินนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เก็บไว้ได้นาน น้ำผึ้งแท้100%จะพอกหน้า จะทำกับข้าวทำขนมก็ได้นะจ๊ะ บ๊ายบาย